ต่อไปค่ะ เป็นไพ่ใบที่สอง แต่หมายเลขหนึ่งนะคะ The Magician นะคะ เป็นตัวแทนของดาวพุธ เป็นเทพแห่งเวทมนต์นะคะ เป็นบุคคลที่ได้รับเลือกแล้วเนาะ ใน ในสมัยก่อนๆเลย ไม่รู้ว่าทันยุคกันไหมนะ <laughs> นะคะ สมัยแบบ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้เวลาที่จับขึ้นมาแล้วเขามักจะบอกว่า เนี่ยจะต้องเป็นหมอดูนะ ใครจับได้ไพ่ใบนี้จะต้องเป็นหมอดูนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แบบนั้นเสมอไปนะคะ หลังจากที่ได้ผ่านการเรียนรู้มาแล้วเป็นทศวรรษ <laughs> นะ ทีนี้ก็จะให้สังเกตก่อนค่ะว่า หน้าไพ่เป็นสีทองอ่ะเราจะไม่ใช้สีเหลืองนะคะ เราจะใช้คำว่าสีทองเนาะ แล้วดูการแต่งกายของเขาค่ะ การแต่งกายของเขาเสื้อคลุมเขาเป็นสีแดงนะคะ ด้านในเป็นสีขาว บนโต๊ะมี พร้อมหมดเลยนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ มีไม้ มีดาบ มีถ้วย แล้วก็มีเหรียญนะจ๊ะ ทีนี้ รอบๆมีอะไร ดอกไม้ค่ะ จะเป็นกุหลาบ สีขาวจะเป็นลิลลี่ ในยุคสมัยนั้นมันจะมียุคสมัยหนึ่งที่สองประเทศอะค่ะ ที่เอ่อเป็นตัวแทนอะที่ใช้กุหลาบเป็นตัวแทน กับใช้ลิลลี่เป็นตัวแทน ที่เขาไม่ถูกกัน แต่ทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนเป็นทูต อ่า เป็นทูต เป็นทางการทูตที่สามารถที่จะคุยนะคะ หรือทำให้ ทั้งสองประเทศเนี่ยค่ะ เอ่อ สามารถที่จะเป็นพันธมิตรกันได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสัญลักษณ์ในไพ่ใบนี้ว่า คนคนนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเป็นทูตได้ เป็นคนที่ถูกเลือกมาแล้วเหมือนที่บอกนั่นแหละนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของการสื่อสาร เนาะ บนศีรษะของเขาจะมี อ่า infinity สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ ถ้าทั่วๆไปเลย เขาจะบอกว่าไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม แต่ถ้าสำหรับใน ทาโรตหรือไพ่ยิปซีนะคะ เขาจะแสดงออกถึงความฉลาดเฉลียวที่ไม่มีวันสิ้นสุด หมายถึงว่าเป็นคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ เฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เฉลียว มีความคล่องแคล่วว่องไว มีไหวพริบ อ่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์หน้าไพ่นะคะ มือ ข้างนี้นะคะ ที่ถือคล้ายๆนะ คล้ายๆว่าเป็นเทียน นะคะ แต่แต่ว่าเทียนสองด้านนี่มันจะเหมือนกันเนาะ เป็นการสื่อถึงทั้งสวรรค์และ ใต้พิภพ อ่ะ ใช้คำนี้ ทั้งสวรรค์และใต้พิภพ และตัวเขาซึ่งอยู่ในโลกมนุษย์ อ่า อันนี้นะ มันจะมีสองตำนานนะคะ ว่าอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในลูกซูสเหมือนกัน นะ กับอีกตำนานหนึ่งรู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเป็น เป็นคนใกล้ชิดของซูส อ่า ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ keyword ค่ะ keyword นะ keyword เป็นคนมี sixth sense เป็นคนที่มีความสามารถในการหยั่งรู้ค่ะ เอ่อ สามารถรู้เรื่องของอนาคตได้ เป็นตัวแทนของหมอดู อ่า อันนี้คือความหมายเก่าแก่เลยนะคะ และถ้าทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะ ตอนนี้นะ เป็น อ่า เป็นตัวแทนของนักขาย และเป็นนักพูดมืออาชีพ รวมไปถึงการขายของออนไลน์ด้วยนะคะ ทีนี้ การทายความหมายทั่วๆไปนะ เดี๋ยวหมอนิ้งจะบอกความหมายทั่วๆไปก่อนที่เราจะไปเรื่องของด้านนิสัยความรักการงานการเงินต่างๆนะคะ การทายและความหมายต่างๆของเขานะ เป็นนาย เป็นนายแห่งธาตุทั้งสี่ ก็คืออย่างที่บอกคือดินน้ำลมไฟเขามีหมดเลยบนโต๊ะนี้นะคะ ไม้ถ้วยเหรียญดาบนะคะ อ่า เป็นนายพยากรณ์ เป็นผู้ทำนายเหตุการณ์ได้ เป็นผู้รู้เหตุการณ์ในภายภาคหน้าได้ และยังเป็นผู้ที่สร้างภาพมายาให้ทั้งสามโลกได้อีกด้วยนะ เขามีความสามารถพิเศษมากนะคะ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มี sixth sense ที่แม่นยำมาก อ่า เป็นคนฉลาด อ่า อันนี้บอกไปแล้วเนาะ วางแผนเก่ง ชอบจัดการงานต่างๆ มีไอเดียแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะคะ เป็นคนที่คิดนอกกรอบ แต่ไอเดียของเขาสามารถนำมาใช้ได้ตลอดนะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งค่ะ แล้ว ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือคนที่จับได้ไพ่ใบนี้ อาจจะเรียนมาอีกทางหนึ่ง แล้วอาจจะได้ไปทำงานอื่นๆที่ไม่ได้ตรงกับที่ตัวเองเรียนมา แต่คนคนนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วมาก ขอเพียงแค่เขาได้ไปนั่งทำงานนั้นๆที่เขาได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ เขาจะสามารถเรียนรู้งานนั้นน่ะได้รวดเร็วและเขาสามารถทำได้ดี อ่า เป็นคนที่ สมมุติถ้าเป็นร่างทรง อ่า อันนี้ก็เกี่ยวกับอย่างที่บอกมันเป็นหมอดูด้วยเนาะ ถ้า เป็นร่างทรงนะคะ จะสามารถติดต่อหรือสื่อสารกับองค์เทพได้ดีมาก ง่ายๆเลยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปทางไสยศาสตร์และ <laughs> นะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังพอไปทางวิทยาศาสตร์ได้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ทีนี้ ในอีกในนึง อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้นี่ไง เริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้ อย่างเช่น เริ่ม เอ่อ เริ่มการเดินทาง เริ่มการท่องเที่ยวนะคะ เริ่มอยากเจรจาต่อรอง เริ่มอยากลองขายสินค้า อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อะไรประมาณนี้ คุณก็จะสามารถที่จะทำได้สำเร็จ เพราะคุณค่อนข้างจะมี skill ในด้านนี้นะคะ ทีนี้ สมมุติอะ ถ้า ถ้าช่วงนั้นดวงตก ดวงไม่ค่อยดีเลย พี่หมอหนูดวงไม่ค่อยดีนะคะ หนูติดขัดอะไรหรือเปล่าคะ อะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ จะบอกว่า เอ่อ มันจะมี เหมือนเทวดาก็ได้ถ้าเปรียบนะ เปรียบเป็นเทวดาก็ได้ค่ะ ที่เขาอาจจะมาช่วยคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ เขาอาจจะมาช่วยบอกแนวทางในการแก้ไขปัญหาของคุณก็ได้ อ่า อาจจะมาในลักษณะของ เอ้ย เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่กำลังอ่านอยู่ เฮ้ย แล้วมันเป็นทางออกของเราพอดี หรือเราฟังเพลงเพลงหนึ่งอยู่ มันมีประโยค มันมีท่อนหนึ่งที่ เฮ้ย อันนี้ฉันเอามาปรับเปลี่ยน เอามาใช้ เอามาแก้ไขสถานการณ์ตอนนี้ได้นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย หรือดูทีวีไปมีบทละครหนึ่งที่มันพูดถึงเรื่องประมาณเนี้ย แล้วฉันแบบ เอ๊ะ เฮ้ย ใช้ได้ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ทีนี้ อ่ะ เรามาเข้าด้านนิสัยเลย ด้านนิสัยของคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ อ่ะ เขาเป็นนักเดินทาง เขาเป็นนักท่องเที่ยว เขาจะมีสไตล์ส่วนตัวที่ไม่ค่อยเหมือนใคร เนาะ แล้วเป็นคนขี้เล่นนะจ๊ะ เออ อย่าลืม อย่างที่บอกตอนแรกเลย The Magician นะคะ เป็นตัวแทนของดาวพุธ ดาวพุธนะคะ เอ่อ เป็นดาวที่มีความไม่นิ่งนะคะ ในดาวพุธจะมีสารประหลอดอยู่ ซึ่งสารประหลอดเนี่ยเราถ้าเรารู้จักคือเขาก็จะแบบกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งมากลิ้งไปใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอ่อ เขาเป็นตัวแทนของดาวพุธอะค่ะ มันจะมีความ มันจะมีความเจ้าชู้ มันจะมีความเจ้าเล่ห์ <laughs> นะ อันนี้นะ ก็จะมีนิสัยเจ้าชู้ แล้วก็จะมีนิสัยเจ้าเล่ห์ด้วยนะคะ ในเรื่องของนิสัยของเขา แล้วก็จะเป็นคนขี้เล่น อ่า บางทีเขาก็เล่นแบบพูดเล่นหยอกล้อไปแบบ เออ หยอกเอินไป อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คือทำ อาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดก็ได้ ซึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะ แต่โดย แต่โดยนิสัยของเขาว่าเขาเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานนะคะ ด้านความรัก อ่ะ มาพอมาถึง ถ้าถามถึงด้านความรัก คุณกำลังจะได้เจอคนรักที่จริงใจและมีความจริงใจ แต่อันนี้หมอนิ้งขอเสริมนิดนึงคือให้ดูไพ่ประกอบนะคะ ว่าไพ่ที่มาประกอบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่จริงใจไหม ถ้าไพ่ที่มันมาประกอบมันเป็นไพ่ที่ไม่จริงใจ อย่างเช่น The Devil อะไรอย่างเงี้ย The Death อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอาจจะไม่ใช่รักที่จริงใจ เพราะฉะนั้นอันนี้นิดนึงนะ เป็นทริคนะคะ ให้ดูไพ่ประกอบด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ เอ่อ ประกอบอาชีพส่วนตัวได้แทบจะทุกอย่างเลยอะ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการขายเซลล์ นักพูด การทูต อะไรประมาณนี้นะ ได้หมดนะคะ งานที่เป็นงานแบบจ็อบ จ็อบสั้นๆ อ่า จ็อบระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็ขายของออนไลน์ อ่ะ ขายของออนไลน์ อันนี้ขายของหนึ่งเลยขายของออนไลน์ได้ แต่สินค้าที่คุณจะขายได้ไหม คุณจะขายสินค้าอะไรได้ อันนั้นต้องไปเจาะอีกทีหนึ่งนะคะ แต่หลักๆคือขายของออนไลน์ได้ เป็นนักวิชาการก็ได้นะคะ เป็นคนที่มี ไอ คิว สูงมากๆ แล้วก็งานที่เขาทำออกมาไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการหรืองานอีเวนต์หรืองานอะไรต่างๆอ่ะ มักจะเป็นที่ยอมรับเสมอเลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ด้านการเงินมีเงินใช้ไม่ขาดมืออย่างที่บอกเลยเนี่ย พื้นสี พื้นสีนี้ พื้นสีทอง เราจะไม่พูดสีเหลืองนะ พื้นสีทองคือการมีเงินนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าร่ำรวย เพราะอะไรดูการแต่งตัวสิคะ ดูการแต่งตัวของเขา แสดงว่าเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมาก ใช่ไหม แต่มีเงินค่ะ เรื่องของสุขภาพ ระวังระบบปลายประสาทอักเสบ เพราะอะไรเป็นคนที่คิดมาก อาจจะทำให้เกิดโรคเครียดหรือโรคนอนไม่หลับ คือในไพ่ทุกใบอะในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ ในความที่เป็นคนที่ active เป็นคนที่มีไอเดียนั่นนู่นนี่คิด แต่ในมุมกลับกันอะเขาก็จะเป็นคนที่คิดอยู่ตลอดเวลานะ เขาก็จะเป็นคนที่คิด แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะต้องเป็นคนที่แบบ number one น่ะนึกออกปะเออ ไม่ว่าจะไปมีสถานการณ์เรื่องการทำงานหรืออะไรต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เขาต้องเป็น number one เท่านั้น ดังนั้น เขาจะต้องแบบคอยคิดพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ คิดงานต่างๆ คิดไอเดียต่างๆ เพื่อทำให้ผู้คนน่ะยอมรับเขาในไพ่ใบนี้นะคะ อันนี้คือ The Magician นะคะอ่ะจดตรงไหนได้จดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปไพ่ใบต่อไปนะคะ